สวัสดีครับ ทุกๆคนเป็นจังไหนบ้างครับ เมื่อยบ่ครับ ชีวิตคนเฮาก็ต้องมีขึ้นมีลงมีทุกข์มีสุขเป็นธรรมดา แค่อยากให้ฮู้ว่ามีหนึ่งกำลังใจอยู่ตรงนี้ครับมื้อนี้น้องปัญญามีคำคมแคปชั่นให้กำลังใจมาฝาก มองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทราย ถึงจะเยอะแยะมากมาย แต่เม็ดทรายก็เล็กนิดเดียว ทุกอย่างอยู่ที่เฮามอง มองให้เป็นอุปสรรคก็ล้มเลิก มองให้เป็นโอกาสก็ไปต่อ เลือกเอาว่าล้มเลิกหรือไปต่อ ล้มเป็นเรื่องธรรมดา แต่การลุกขึ้นให้ได้ทุกครั้งที่ล้ม จะทำให้มันบ่เป็นสิ่งที่ธรรมดา การมองโลกในแง่ดีบ่ได้หมายถึง การบ่ยอมรับรู้ว่าเจ้าของมีปัญหา แต่คือการรู้และยอมรับว่าเจ้าของมีปัญหา และอยู่กับปัญหานั้นอย่างมีความสุข ดวงดาวบ่เคยหล่นใส่มือเฮาดอก เฮาต้องเอื้อมมือเด็ดลงมาเอง ความสำเร็จก็เช่นกันครับ การยอมแพ้บ่ได้แปลว่าเฮาอ่อนแอเสมอไป บางครั้งมันหมายความว่าเฮาเข้มแข็งพอที่จะปล่อยบางอย่างผ่านไป เมื่อมีฝันก็ต้องมีเป้าหมาย เมื่อมีโอกาสก็ต้องรีบคว้าเอาไว้ เมื่อมีความหวังก็ต้องตั้งใจเข้าไว้ เมื่อทางเดินมันยังอีกไกล บ่ผิดดอก ที่ฝันไกล เพราะหัวใจเฮายังสู้ จงให้กำลังใจเจ้าของทุกๆสถานการณ์กำลังใจที่มาจากความศรัทธาในเจ้าของ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นเรื่อยๆบ่ว่าพายุจะแรงส่ำใด เดี๋ยวมันก็สงบ ปัญหาที่เฮาพบบ่นานก็จะจบและผ่านไป ชีวิตก็เหมือนท้องฟ้า บางครั้งแจ่มใสบางครั้งมืดครึ้ม บางครั้งก็เหน็บหนาวครับ เพราะฉะนั้นอย่ากังวลกับอุปสรรคที่เจอ ถึงอีหยังจะดูแย่ มันก็แค่บางวัน ท่องไว้ครับว่าเฮาต้องผ่านมันไปให้ได้กำลังใจบ่ว่ารูปแบบคำพูดหรือหนังสือ รอยยิ้มหรือการสัมผัสล้วนมีความหมายที่ยิ่งใหญ่เสมอ ให้กำลังใจเจ้าของให้มากๆ บอกเจ้าของว่าโชคดีที่วันนี้มีทุกข์ เพราะเมื่อผ่านพ้นความทุกข์ไปได้ ความสุขจะรออยู่เบื้องหน้าเสมอ หากเฮาเชื่อมั่นว่าเฮาทำได้เท่ากับเฮาทำสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งบ่ว่ามื้อนี้เฮาจะเจอเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิต มากมายขนาดไหน ให้จำไว้ว่า มันเข้ามาได้ มันก็ต้องออกไปได้คือกัน เวลาท้อแท้เหนื่อยล้ากอดเจ้าของไว้ มองกระจกชูสองนิ้วและยิ้มให้เจ้าของ บอกเจ้าของว่าสู้ๆนะ แล้วเริ่มต้นใหม่ ขอแค่มีกำลังใจให้ตัวเองก็มากพอละครับน้องปัญญาก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจเล็กๆให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณที่รักและติดตามน้องปัญญามานานด้วยครับ